อันนี้เก้าห้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด งวดนี้นี่ว่าปูลักลอย
นั่นแล้วนั่นมันมาเก็ตอีกแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกหกครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะมาตามเลขปูสามแปดแห่ง เอฟ ซี ทางช่องครับผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ งวดที่แล้วปูไหมาครับผม วิ่งเจ็ดบนครับ ห้าเจ็ดศูนย์ครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับ
วิ่งบอกวิ่งเจ็ดแล้วช่วงเขาวิ่งเจ็ดถือเอ๊ะก็ยังว่าอยู่
มันมาปู
โอ้ ให้วิ่งเจ็ดถือเด้อก็ยังว่า
อ๋อ ครับผมปูนี่ครับ
เจ็ดมาบน
ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดศูนย์ครับผมเนาะ นี่ครับ
โอ้
ถ้าใครตัดเล่นก็ได้ที่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับผมเนาะ
นั่นแหละ
ปูว่า เจ็ดครับผมมาล้านเปอร์เซ็นต์มาจริงๆครับงวดก้อนก็ว่าเก้าครับผมเนาะนี่ครับผม
เอาเจ้าถือกันยังว่าช่วงวิ่ง
มันมาปู
โอ้ยถือ
นี่ครับ ถ้าบุญกับปูครับผมเนาะสาธุครับผม
ที่ได้บันไหม ล่างมาที่นะ
ปู
เอาหาใส่นั่นน่ะที่
ปูถามเนี่ยมีคนเหล็กดิ่งของปูมีคนวิ่งถีบบ่ครับผม
โอ้ยก็มีนะเนาะ
วิ่งปูวาครับผมเพิ่นอยู่กอทมครับเนาะเพิ่นวิ่งหลายครับผม คนที่ซื้อโทรศัพท์เป็นปูหรือว่าปูถึก อืมครับผมเพิ่นวิ่งเจ็ดครับผมเนาะ เสียดายมากครับผมของปูเกือบแตกสามตัวครับผมเนาะนี่ครับ ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดศูนย์ครับ นี่ครับ วิ่งเจ็ดบนครับ เอาปู งวดนี้มันนี่ครับผม งวดนี้ครับงวดนี้
งวดนี้
เพราะว่า งวดนี้ครับผมเนาะเลขออกเร็วครับผมเลขออกวันที่สามสิบครับผมเนาะงวดนี้
โอ้ไหวไหวเนาะ
วันนี้สิบเก้าแล้วอีกประมาณสิบมือครับผมเลขออกแล้ว สำหรับคนที่รอเลขมาเร็วครับผมเนาะถ้าได้แล้วจะลงให้ดูครับผมเนาะตอนนี้ยังไม่ได้ครับตอนนี้ครับ มื้อนี้มาตามเลขปูสามแปดครับผม เอฟที่ทางช่องกระถามมาเยอะมากครับผมเนาะ เซปู งวดนี้ครับงวดนี้ในซีกับปูปูว่าซีงวดนี้
มาสี่
นะปู
เห็นสี่ สองเก่ากับมาก
ฮะ
ตัวหนึ่งเป็น ตัวเดียวมันได้สองเก่าห้าก้อนแปดห้า
แม่นปปู
แม่น
อืมครับ
สองเก้า
สองเก้าที่ปู
ห้าบันนี้สองเก้าตัว
สองเก้า แล้วปู
ตัวตัวนี้มาสี่แล้วสูตรมันบ่เข้ากัน
ถ้าวิ่งเดี๋ยวิ่งซี่บอกว่านี่คันวิ่ง
วิ่งสี่ได้บน
แม่นบอกครับผม
โอ้ลางลางลางอีกทีนะบนแปด
ล่างสี่บนแปด
แม่นอ่ะ
อืมล่างสี่บนแปดครับผมปูวาครับ
ล่าง แปดกับเก้าเลยบนเลย
ปู ใส่ปูที่วางงวดที่แล้วมันผาดหกสองหกกับสองเนี่ยบ่เข่าได้ปูเนาะ
บ่ บ่บ่บ่ออกมาได้ปูบ่เบิ่งได้กันกันผิด
ครับผม
ผิดปูบ่เอาเด้
หกกับสอง
บ่เอาเด้
ล่างสองตัวมาหนึ่งตัวบ่เข่าครับผมเนาะ ใส่ปูมือน้ำแน่
ล่าง ล่างล่างหาแถว
ใช่ครับ
มาสี่ชนสี่ ชนสี่
ยังปูตัวนี้
ล่าง
ล่าง
สามตัวมาตัว
สามตัวมาตัวอ๋อ
สามตัวมาตัว
งวดที่แล้วแปดสองสี่แมนครับผมผมจะทายให้พี่ทั้งช่องเบิ่งอยู่ แปดสองสี่เนี่ย
นี่
วันนี้สี่แปดศูนย์จะปูล่าง อันนี้ก็สี่กับห้าครับผมเนาะ
นั่น
นี่ครับ
ชนสี่แล้วบัดนะ
ชนที่สี่ที่ปูล่าง
แม่นละ
นี่ครับปูวาชนที่สี่ล่างครับผมเนาะอันนี้สามตัวมาหนึ่งตัวล่างนะปู
แม่น
สามตัวมาหนึ่งตัวล่างครับนี่ครับ นี่ครับผม
มา
งวดนี้สี่แปดศูนย์สามตัวมาหนึ่งตัวล่าง
ชนชนสี่ชนสี่
ชนสี่ติปู
ชนสี่
ปูว่าชนสี่ครับผมพี่น้อง
ชนสี่ละชนสี่
ครับผม แล้วปูถามเนี่ย มียาย่อมถูกลายปปู
ถืออยู่ก็ยอถืออยู่
ตัวใดปู
ไอ้โจกลับเอาเลยช่วงนี้แหละโจผู้บอก
แม่นบ่ ปูให้ห้าเจ็ดศูนย์เนาะปูเนาะโอ้เสียดายมากห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหกครับผมปูให้ครับ
นั่นเนี่ยนั่นน่ะโอ้ย
เกือบแตกสามตัวถ้าห้าเจ็ดห้าเนี่ยโอ้ แตกสามตัวครับผมเนาะ
บ้านนี้ แปดกับเก้า
แปดกับเก้าที่ปูบน
แม่นน่ะ
ล่างสี่เม็ดเดียว
แม่นสี่เม็ดเดียว
แล้วปูถ้าวิ่งนี่วิ่งตัวได้ปูนี่เอามันใจแน่เอานี่
ปูวิ่งที่แล้วลัง
วิ่งสี่
วิ่งที่ลัง สูตรนั้นทิมแล้วสองกับ
ทีมแล้วอ๋อครับผม
สองกับหกทิมแล้ว
ปูให้วิ่งสี่ ครับ
ว้าวเรียกปูบัวเลย
ถ้าวิ่งวิ่งสี่ล่างที่ปู
บางทีล่างหาเซนะ
หาเสียเอาตี
หาเซวะ
อืมครับ
ปูมาที
ปูมักซีครับผมเนาะ งวดที่แล้วเลขวิ่งก็เข้าครับผมเนาะปูว่าวิ่งเจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์มาจริงๆครับงวดก้อนก็วิ่งเก้างวดถัดไปก็วิ่งเก้าครับผมเนาะก็ถือว่าเลขวิ่งปูสามแปดแม่นอยู่ครับผม เสียดายมากครับผมเนาะแต่ว่าปูจับคู่ครับผมนี่ครับ
โอ้ย โอ้ถือ
งวดก่อนที่ว่าปูจับคู่ให้กับมีที่ว่า ศูนย์เก้าห้าครับผมเนาะมันออกเก้าศูนย์ครับผมถ้าใครจำได้นะนี่ครับ งวดนี้คือกันครับผมนี่ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหกเลขออกเจ็ดห้าเจ็ดครับ เอาปูงวดนี้บัดนี้ปู ฟันธงให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมเพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วครับผมเนาะ ถ้าใครไม่มีค่ารถกลับบ้านครับผมเนาะอย่าลืมตามเลขปูสามแปดครับผม หาค่ารถกลับบ้านมาเที่ยวปีใหม่ครับผมเนาะ <laughs> สำหรับคนที่รอเลขมาเร็วครับผมเนาะรอก่อนเด้อ ปู่สามแปด บน ล่าง ล่างวิ่งสี่ติปู
แม่น
บนเนี่ยปู
บนแปด
แบบตัวเดียวบ่
แม่นวิ่งแปดวิ่งแปด
ฮะ แปด
แม่น
ตัวเดียวบ่ปู
แปดกับเก้าน่ะ
แปดกับเก้า
หาเที่ยวด้วย แปดกับเก้า
บนแปดกับเก้าครับ ล่าง สี่เม็ดเดียวครับ
มาหลักร้อยจะดีบ่เนาะ
นี่ครับ
ฮะ
ยังกับปู
บ่ ก็คือเราเรียกว่ามาจากตัวเก่า
ครับ
หลักร้อยบ่หลักร้อยบ่
เดี๋ยวปู จับคู่เดี๋ยวปูกันเนี่ยปู จับคู่บนล่างครับผมปู มาหาปูสามแปดครับ
แปดเจ็ด
ฮะ
แปดเจ็ดเก้าเจ็ด
บนหมูปู
แม่นน่ะ
แปดเจ็ดเก้าเจ็ด เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม บนไทยปูคือว่าแปดเจ็ดเก้าเจ็ด
นี่เดียว
อ๋อนี่วะ อันนี้ยังปูนี่ห้าตัวบ่นี่
นั่นแหละหลักร้อยมันอยู่เทิงนี่มันมาเจ็ดอีกบ่เนี่ย
อ๋อ นี่ครับ อันนี้เก้าห้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด งวดนี้นี่บ่ปูลักลอย
นั่นแหละนั่นมันมาเจ็ดอีกแล้ว
อืมเจ็ดอีกครับผมปูว่า
สู้ดีได้นี่แหละมาตัวนี้วันบัววานมากมากเขาเจ็ดมาหันเจ็ด
ตัวเดียวกับปู งวดนี้ตัวเล็กก็ ตัวเล็กปูว่าเมื่อกี้นี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าบอก
แปด เจ็ดเก้าเจ็ด
แปดเจ็ดเก้าเจ็ด
แม่นน่ะ เก้าแปดที่เสือเลยนะเก้าแปดที่เสือ
เก้าแปดติปู
อ่านี่คือห้าเที่ยวนี่เสือรับรอยมาเจ็ดอีกแล้วปุ๊นี่แหละปูว่าบางอีกมาตัวเก่าคือเก่าเนี่ย
หลักร้อยเจ็ดติปู
เออเจ็ดอีกละรับรอย
ร้อยเจ็ดครับผมเนาะ
คือเก่าเนาะคืองวดเก่าเนาะ
ครับผม หลักร้อยเจ็ดครับ
มาเจ็ดอีก
แล้วปู สามคู่นี้ชอบไหนมากที่สุดครับ
ปู ปูมัก แปดเจ็ดถึงแล้ว
แปดเจ็ดติปู
แม่น ร่องกับเก้าเจ็ด
นี่ครับแปดเจ็ดครับผมเนาะ ส่วนล่างนี่ปูบนนี่ปูล่างครับผมล่าง ล่างวิ่งสี่ครับครับ เด่นที่แปดครับผมเนาะ เด่นที่แปดครับเด่นที่แปด เด่นที่แปด <coughs> ถ่าแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ เดี๋ยวปูจับคู่ให้ครับ บ้านผมกับ กลางวันครับผมเนาะกลางวันก็ร้อนครับผมกลางคืนก็เย็นน้อยนึงครับผมเนาะ ก็ถือว่าปีนี้ บ่หนาวครับผมปีนี้ เนาะปูเนาะ
บนหนาว
ปีนี้ธันวาคมแล้วจะปีใหม่แล้วครับผมเนาะยังไม่หนาวเลยครับที่บ้านครับ บ่หนาวครับธรรมดาเนาะปูเนาะทุกปีหนาวแล้วครับปานนี้ครับปีนี้หนาวบ่หนาวปีนี้ ปีนี้สงสัยฤดูกาลเปลี่ยนแล้วมั้งนี่ สงสัยต่อไปนี้จะไม่มีหน้าหนาวครับผมเนาะ มันจะหนาฝนก็หนาฮ้อนครับผมต่อไปนี้ ให้ปูจับคู่ล่างปู เอา เอฟ ซี ทางช่องถาอยู่ครับผมเนาะ บนครับ เด่นแปดรองเก้าครับแปดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแปดหลักร้อยครับ เจ็ดครับหลักร้อยเจ็ด นี่ครับ แต่ว่างวดนี้ครับผมเนาะซีดังครับผมงวดนี้
เอา
ซีซีดังปูงวดนี้ปู
มักซีคือกันอยู่ที่
ครับผม
นี่ผู้มักซีอยู่ตัวเดียว
แต่ว่าบนนี่ผู้ชมอยากจะให้บนเนี่ยซีนะ
โอ้หมดพูด
ครับผม
ผู้บอกบนเอาลังอย่างเดียวเด้
ล่างเด็ดปูซี
เนี่ย จังหวะอีกแล้ว
ตัวเด็ดปูจับคู่ล่าง
มักไว้มักเด้อ
จับคู่ล่างครับผม
เอาเพื่อวางกันมักเอาไปซ้ำ
จับคู่ล่างครับ ถ้าแป๊บหนึ่งครับผม เอฟ ที่ทางช่องครับผม ปูกำลังวิเคราะห์ให้ครับผม
คนมักคือกันเนาะคนมักมักมักบ่คือกันเนาะบัด
ครับผมปู ล่างล่างล่าง นี่ครับ ได้บนแล้วครับเหลือล่างครับผมเนาะ บังได้ปูล่างปูจับคู่เห็นปะปู เอาตัวเล็กครับผม
ผู้ ผู้คนมัก
ซี่ยังล่าง ล่างสีอะไร หรือจะเป็น ซี สองบอกหรือ ซี เก่า ครับ รอแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ
ผู้คนมัก เลข คู่ไทยเลย
คู่ไทยกับ ซี สอง ซี หก ซี แปด ซี ศูนย์หรือปูเป็นคู่ไทย นี่ครับ
สี่
ถ้าคู่ท้าย
เจ็ดสี่บ่เนาะ
ฮะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดมัน
อ๋อคือว่าเอา C ว่าเอาถ่ายเป็นเอา C ครับผมเนาะเป็นหลักหน่วยครับผม
ที่แล้วมันผู้เลยไทยคู่เลย
ถ่ายคู่ที่ปู
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ห้าสี่เท่านั้นพอ
ห้าสี่
เจ็ดสี่ห้าสี่
เจ็ดสี่
เลขคู่ไทยแหละ
ห้าสี่ครับผมเนาะ
คู่ไทยคู่ไทย
นี่ครับปูว่างสี่หลักหน่วยครับผมเนาะ
หลักสิบขีด
ปูว่างสี่หลักหน่วยครับหลักสิบขี้ปูวาครับ
เลขหลักสิบ
ลงวันที่สิบ
นี่ส่วน
ไม่ใช่ครับสามสิบนะครับเนาะ เน้นเจ็ดสี่ปูปู
แม่นแหละเจ็ดสี่เจ็ดสี่
นี่ครับผมเอา แคปหน้าจอครับผมเนาะ
ที่ส่วนที่ไทย
กระสุดท่านี่กับขออวยพรให้ เอฟ ซี ท่านช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ